สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง KEN WANNA GROW นะครับ เมื่อคลิปก่อนนู้นเรา ในกิจกรรมชมรมนะครับ เราให้นักเรียนเนี่ยเก็บผักบุ้งแล้วเราไปทำอะไรกันนะครับ
แกงผักบุ้งแกงผักบุ้งครับ
วันนี้เราก็จะไปเก็บผักบุ้งกันอีกรอบนึงนะครับ แล้วมาดูซิว่าเราจะไปทำอะไรกับผักบุ้งในนาของเรานะครับไปครับ ก่อนไปแวะดูผักบุ้งนะครับ ก่อนแวะไปเก็บผักบุ้งดูข้าวโพดหน่อย อ่าโรงเรียนของเรามีข้าวโพดด้วยนะครับปลูกข้าวโพดไว้ข้าวโพดหวานนะครับ ได้กินไปแล้วบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็กำลังเตรียมแปลงปลูกนะครับ วิชาเกษตรของครูชาตินะครับ แต่วิชาชมรมของเราไปหาผักบุ้งครับ ท่านประธานครับ
ท่านประธาน
นำไปเลย
ผมไปด้วยผมไปด้วย เฮ้ยอย่าอย่าเบียดดิ
เก็บยอดผักบุ้งครับ อีกครั้งหนึ่ง
เก็บเก็บ โอ้ไม่เจอยอดแล้ว
วันนี้เราจะไป กินกับ ส้มตำ
ส้มตำ เย้ เอาแค่ยอดใช่ไหม
เอายอดครับ เคยเก็บไปแล้วระวังโดเดินไประวัง ทางนี้บ้าง เยอะแยะ
เยอะเยอะเยอะ
แบบนี้แบบนี้ยอดนักเรียนครับ ดูยอดแบบนี้นะครับ ยอดให้มันงามๆหน่อย อ่าโอเค โอ้นี่มีนักเรียนหญิงมาเก็บด้วย เคยเก็บผักบุ้งไหมครับ
เคยค่ะ
ผักบุ้งในหนองนี่เหรอ
ไม่
เคยไปบุ้งแบบไหน
แบบในในแบบตรงที่น้ำอะค่ะ
ผักบุ้งไทยใช่ไหมหรือผักบุ้งจีน
บุ้งจีน
ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนมันอยู่ในแปลงไม่เหรอเขาปลูกอ่ะ อยู่กลางนาน่าจะเป็นผักบุ้งไทยนะ
ใช่ค่ะ
ผักบุ้งไทยแบบเนี้ย
หนูเคย เก็บผักบุ้งไทยในน้ำ
ในน้ำอ๋อ ในน้ำ
น้ำมันไม่ถูกอ่ะ นี่ไงนี่หยอดแตกที่เนี่ย
ใช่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  สองคนที่เคยไหมเนี่ยเคยไปเก็บผักบุ้งไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยนี่การเก็บผักบุ้งครั้งแรก ชอบกินผักบุ้งไหมครับ
ชอบค่ะ
ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งจีน
ผักบุ้งไทยค่ะ
ผักบุ้งไทย
เคิงเท้าแล้วเคิงเท้าแล้ว
ก็ขึ้นลงไปโดนลงไปเลยได้ไหม นี่ครับประสบการณ์ในการเก็บผักบุ้งครั้งแรกของเธอ <laughs>
แล้วคนที่มีประสบการณ์ที่เคยเก็บมาแล้ว
อ่าใช่ไหม ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าเก็บเนี่ยเก็บไม่ใช่เก็บยอดใช่ไหมครับตอนนี้คุณพี่พีรยุทธ์ เขามีประสบการณ์เก็บผักบุ้งตอนนี้ได้ยอดยอดทั้งนั้นเลย ครับตอนนี้ผักบุ้งของเราที่เก็บไว้แล้วนะครับเราก็จะมาทำ ไว้กินทานกับ อายังกอ
ส้มตำ
ส้มตำนะครับอยู่ชมรมอะไรครับวันนี้
คณิตศาสตร์
ชมรมคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์มาเรียนรู้บูรณาการนะครับกับการทำส้มตำนะครับเขาจะเรียน การคิดการทำกำไรจากการทำส้มตำนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนประธานชมรมคนไหนเอ่ย
คนนี้
คณิตศาสตร์ ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบครับทำไมถึงชอบเรียนคณิตศาสตร์ครับ
ชอบคิดเลข
ชอบคิดเลขทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราต้องใช้คณิตศาสตร์วันนี้เรามาคิดการทำส้มตำว่าเราจะ ลงทุนไปเท่าไหร่และเราถ้าขายเนี่ยเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ อ่าคณิตศาสตร์ส้มตำ เรามีอะไรบ้างครับส่วนผสม
มีมะเขือเปราะครับ
มะเขือเปราะ
มีมะเขือเทศครับ
มะเขือเปราะภาษาเมืองเขาเรียกว่าอะไรนะ มะเขือ
แจ้
มะเขือผ่อยก็ มะเขือแจ้คือมะเขือที่มัน ขมๆอ่ะ อ่ะมีอะไรอีก
มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศทำไมไม่ไหว้ล่ะครับไหว้สิครับไหว้ครับ อ่ามะเขือเทศเราก็ต้องไหว้สิครับไหว้ครับมะเขือเทศครับโอเคอะไรอีกครับ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ยากจัง
อะไรอีก
พริก
พริก
ขี้หนู
ขี้หนู
มะนาว
มะนาว
เส้นมะละกอ
มะละกอสับเนาะมะละกอสับอะไรอีกครับ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
ถั่ว
ถั่วลิสง
พริก
อันนี้พริกแห้งจะใช้พริกแห้งหรือใช้พริก ขี้หนูก็ได้เนาะ
ก็ได้ครับ
อันนี้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยอันนี้ของใหม่ๆเลยนะ
ปูครับ
ฮะ
น้ำปู
น้ำปูนะครับอันนี้เป็นของชมรมของกิน
น่ากิน
ของกิน ของอาหารพื้นเมือง
หอมหอมมาก
ดมหน่อยดมดมดม ขอให้ฟินกว่านี้อีกหน่อยฟินอีกนิดหน่อย โอเค อ่ะแต่ครูเห็นนะครับเรามี
ปลาร้า
มีอะไรเอ่ย
ปลา
มีน้ำส้มตำปัจจุบันนี้เขามี เขาขายน้ำส้มตำสำเร็จรูปนะครับเอามาสำหรับ ผสมได้เลยนะครับเราก็แค่ใส่ มะเขือใส่ อะไรนะเนี่ย
ถั่วฝัก
ถั่วฝักยาวแล้วก็
มะเขือเทศ
กะทิเท่านั้นนะครับโอเคนะครับอันนี้ถุงละเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับรู้บ้าง
สิบบาท
สิบบาท ให้ขายถุงละสิบบาทนะครับ แล้วเรา มาทำส้มตำกันแล้วดูคิดคำนวณทั้งหมดนะครับว่าต้นทุนสำหรับวันนี้ เท่าไหร่
สิบห้าบาท
อืมคิดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก่อนคิดทั้งหมดเลยนะครับว่าเรา ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วก็ เราถ้าเราจะขายเป็นพ่อค้าส้มตำหรือแม่ค้าส้มตำเนี่ย เราขายได้กี่จานจานหนึ่งปกติขายเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้า
สามสิบ สามสิบห้าเนาะ เออและถ้าขายสมมติว่าราคาจานละสามสิบบาทเนี่ยลองคำนวณดูครับว่าเราจะ ได้กำไรกี่บาทลงทุนเท่าไหร่ ได้เงินขายละสามสิบบาทเนี่ยจะได้กี่จาน และได้เงินเท่าไหร่ คิดเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยว ตอนนี้เรามาทำกันก่อนนะครับโอเคนะครับไปเลยครับ โอ้ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ <coughs> ส้มตำของเรา ตำเบ้าเจเนาะ มันมีแห้งอ่ะ เอออ่ะเทใส่ เทใส่ถาดนะครับเยอะมากเลยวันนี้
ช้อนช้อนช้อน
อ่ะไว้นี่แหละเดี๋ยวชมรม ชมรมอาหารพื้นเมืองเข้ามาต่อนะครับ อ่ะโชว์หน่อยผลงานชมอะไรนะส้มตำ ของชมรม คณิตศาสตร์น่ากินนะครับน่ากินมาก โจทย์ต่อไปของเราก็คือไปคำนวณว่า ส้มตำที่เราตำออกมาตรงเนี้ย ทำไมนะครับสามารถนำไปขายได้กี่จานถ้าสมมติเราขายได้จานละสามสิบบาทเราจะได้เงินเท่าไหร่และไปคิดต้นทุนที่เราซื้อของมาทั้งหมดเท่าไหร่ ให้เหลือเป็นกำไรและโจทย์ต่อไปพอได้กำไรแค่นั้นคิดว่า คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนโอเคนะครับเดี๋ยวไปพบกันนะครับไปรับประทานส้มตำให้อร่อยก่อนแล้วก็คำนวณด้วยนะครับเดี๋ยวตามไปติดตามไปนะครับเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยใส่ถั่ว เฮ้ยเอา
เดี๋ยวเจอกันที่ห้องมาห้องคณิตศาสตร์
โอ้โหมะเขือเอาถั่วไปก่อนถือไปก่อนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอามา
โอ้ยมีการจิกของของชมรมครูไปด้วยนะเนี่ย เออ มีการมีการจิกของกูไปด้วย เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ พบกันอีกครั้งครับกับชมรมป๊บ วันนี้ story ของเราก็คือผักบุ้งเมื่อกี้เรามากินกับส้มตำนะครับ วันนี้ส้มตำของเราที่ทำนั้นก็คือส้มตำน้ำปู ซึ่งเคยทำแล้วครูเจนนี่เคยทำครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ชมรมจะทำเองนะครับ เชิญครับ ส่วนผสมเหมือนส้มตำทั่วไปมี
มะละ
มีอย่างมะเขือเทศ
เส้นมะละกอครับ
อ่ามะละกอสับนะครับ
กระเทียม
กระเทียม
ถั่ว
น้ำปูไม่ใส่ถั่วไม่ต้องถั่ว
น้ำตาลปี๊บ
ใส่นิดนึงอ๋อ อะไรเนี่ยมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือ เปราะ ถั่วฝักยาว
พริกแห้ง
พริกแห้งโอเคอันดับแรกเราทำยังไงดี ใส่
กระเทียม
กระเทียมไม่ต้องใส่เยอะใส่สักสองสามอันโอเค นะครับแล้วก็ใส่พริกครับพริกตรงนี้เราใช้พริกแห้ง
ช้อนตัก
เม็ด
ล้างแล้วยัง
ล้างมือเลย
สามสามเลย
อ่า
ไม่เผ็ดหรอก
ไม่เผ็ดหรอกใส่ไปอีกนิดนะ ไม่เผ็ดหรอก
เผ็ดแล้วครับ
พริก
ห้าเม็ด
เผ็ดแล้วครับ
ฮะ
ห้าเม็ดเลย
พริกเราไม่ค่อยเผ็ดอ่าตั้มเบาเบา pound lightly lightly เบาเบา โอ้โหหน้าคนตำฟินไหม <laughs> เคยทำกับข้าวไหมเคยทำส้มตำไหม เคยอ๋อดูเสียงการทำส้มตำ สุดยอด ตำเบาๆให้มันพอ แหลกนะครับ พริกแหลกยัง
ยิ่งแหลกยิ่งเผ็ด
อืมถ้าแหลกก็มากก็เผ็ดนะครับ ใครเคยทำส้มตำบ้าง โอ้ส่วนใหญ่เคยทำส้มตำ เอ๊ ด้านนี้ไม่ค่อยทำกับข้าวไม่ค่อยทำกับข้าว ส้มตำเป็นอาหารแบบ หากินที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ร้านอาหารตามสั่ง
ทั้งหมู่บ้านเลย ทุกหมู่บ้านต้องมีร้านส้มตำครูว่า แล้วยัง อ่า ระวังมือนะครับหั่นมะเขือเทศแล้วก็หั่นอะไรเอ่ย
มะเขือ
มะเขือเปราะเอาละ จริงๆเราหั่นต้องหั่นตามซีกนะครับเราไม่หั่นขวาง เอาถือให้หน่อย ถือให้หน่อย ดูนะครับ เอ่อมะเขือเทศเรา ปกติเราก็ไม่หั่นอันนี้คือหั่นตามขวางนะครับเราหั่นตามยาวนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ มะเขือเปราะเหมือนกันนะครับหั่นตามยาว แบบนี้นะครับกลัวนะกลัว ครูกลัวว่าส้มตำที่เราจะทำเนี่ยมันจะกลายเป็น ลู่ที่ใส่เลือดไปด้วยนะครับครูก็เลยจะหั่นให้เองดีกว่า นะครับ อ่าพอละ
ครูครับดับ
ไม่ดับหรอกครับยังมีไฟอยู่ครับไหนดับไหนดับอะไรดับ อ่ะใส่ครับใส่ถั่วใส่อะไรลงไป
ใส่ในครกเลย
ครับเราจะใส่ตรงไหนนะครับใส่หม้อเหรอ เราก็ตำมะละกอต้องใช้อะไรเอ่ย
ครก
ใช้ครก เมื่อกี้มีไม่มีคนครูถามว่าใครไม่เคยทำส้มตำมีคน ไม่ยกมือเนาะเดี๋ยวเราจะให้คนนั้นแหละเป็นคนตำ
ใส่มะละกอด้วย
คนไหนที่ไม่ได้ไม่ทำ
ใช่นะ
ตำก่อนครับ ตำก่อน
ล้างมือเรียบร้อย
อ้าว ตามไปตามไปตามไป
ครับน้ำปูนะครับวัตถุดิบพระเอกของเรา
ใช่วันนี้เราตำใส่น้ำปูนะครับไหนขอดูน้ำปูหน่อย น้ำปูน้ำปูน้ำปูโชว์หน่อยครับเออนี่คือน้ำปูใหม่ๆเลยนะน้ำปูทำมาจากอะไร
โอ้
ปูนาปูนาในทุ่งนาของเราด้านโน้นแต่เราไม่ได้เอาจากตรงนี้นะ การชาวนาเขาก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเขาเอา ปูเนี่ยซึ่งเป็นศัตรูของข้าวนะครับทำมาจับมา แล้วก็มาทำเป็นเคี่ยวเป็นน้ำปูนะครับมันเป็นอาหารนะครับ รับประทาน ใส่น้ำปูไปแล้วหอมไหมครับ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
จำ
มีคนมาอยากชิม
เออ
หอมไหมครับ ทำหน้าฟินๆหน่อยครับ
อืม
อื
อืมหอม
อหอม
มันมาอีกแล้ว
น้ำปู ปูน้ำลายไหลแล้วเนี่ย มะนาวมะนาวมะนาวผ่ามะนาวหน่อย
มาเดี๋ยวผมหาให้
มะนาวต้องหั่นทางไหนทางไหน
จำคน เอ๊ะนี่
นี่พ่อครัวเคยทำกับข้าวหรือเปล่า ระวังมือนะไม่ใส่เลือดนะ อ่าโอเค อยู่ตรงไป
กระเด็น
อืม
ใส่กี่ไหมครับ
อีกอันนึงนะ ที่จริงเราใส่อะไรนะเห็นเพื่อนบอกว่าจะเอาอะไรมานะมะขาม มะขามอ่อนอ่ะมะขามอ่อนหรือน้ำมะขามก็ได้
หลบหลบ
ใส่แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไป
ใส่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใส่มาเลย
อะไรเอ่ย
สิ่งนี้นะครับคือผัดถั่วงอกครับ
ชมรมอะไรครับเนี่ย
ชมรมเกษตรคุชาติครับ
ถั่วงอกเอามาจากไหน
ถั่วงอกปลูกเองแล้วก็เอามาจากสวน
วันนี้ทำไมเราทำอาหารพร้อมกันหลายชมรมมากเลยเนี่ย
หลายชมรม
เราสามารถบูรณาการกันได้นะครับถั่วงอกนี่จากสวนเกษตรนะครับโครงการ สวนเกษตรนะครับมีถั่วงอกเขาผัดกันข้างบนนะเอามาให้ครูชิมเหรอครับ
ใช่ครับ
ขอบใจมากเดี๋ยวครูจะเอาชมรมน้ำปูไปให้ครูไปให้ชิมบ้าง
ครับ
เอาวางไว้บนโต๊ะให้หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
คุณจิรพรชิมได้ไหม
โอ้ นี่ครับ
ผู้บานเด้อล่างอย่างข้างยาง
ทุกอย่างเราล้างหมดแล้วครับไม่ใช่ไม่ล้างต้องสะอาดด้วยนะครับ มือก่อนมาทำนั่นแน่เห็นใครแวบๆขอตีมือหนึ่งที่ นี่แน่ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องสะอาดด้วยไม่งั้นเราจะ ท้องเสียได้นะครับ โอ้ดูดูดู แล้วเราก็เอาใส่จานครับ
ตักใส่เลย
จานวันนี้ไม่มีไม่เตรียมจานมาประยุกต์ใช้ถ้วย ที่การของเราโอ้โหคล่องแคล่ว ชมหน่อยชมหน่อย
หอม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 
สุดยอดน้ำปู <laughs> นี่ดูน้ำปู
ค่อน
นี่ขนาดพ่อครัวแบบมืออาชีพมากเลยดูน้ำปูก้อนนี่เนี่ยนะเป็นก้อนเลยแต่ก็กินได้กินได้นะครับอ้าวโชว์หน่อยนี่คือส้มตำอย่างเพิ่งกินยังไม่กินให้โชว์ให้โชว์
อินเสิร์ต
อะไรเอ่ยอะไรเนี่ย
ส้มตำน้ำปู
ส้มตำน้ำปูใครไม่เคยกินน้ำปูบ้าง เดี๋ยวให้เอ กินก่อน ชิมก่อน อืม
อร่อยครับ
อร่อยจริงฮะ
ครับ
อืมอันนี้ไม่บังคับฝืนใจพูดเหรอ ไม่ฝืนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกินในข้างใน ไปปิดคลิปก่อน <laughs> พบกับ อาหาร พื้นเมืองอาทิตย์หน้านะครับจะทำอะไรต่อไปเดี๋ยวก็ติดตามก่อนจะไปติดตามอาหารพื้นเมืองครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ ชมรมคณิตศาสตร์นะครับว่าเขาคิดกำไรได้ได้เท่าไหร่กันแน่นะครับ อาหารพื้นเมืองบ๊ายบายครับ อ่าตอนนี้ชมรมคณิตศาสตร์กำลังคิดคำนวณกันอยู่นะครับการทำส้มตำเราจะได้กำไรกี่บาทนะครับเดี๋ยว ไปดูกันใกล้ๆครับ <laughs> ตอนนี้ชมรมคณิตศาสตร์เขาคิดคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับดูที่ว่าส้มตำของเขามีต้นทุนเท่าไหร่แล้วก็ เขาถ้าสมมติเขาขายนะเขาจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับอ่ะช่วยอธิบายครูฟังหน่อย ดังๆด้วยนะครับ
ต้นทุนคือมีมะละกอ มีน้ำส้มตำ มีถั่วฝักยาว มีมะเขือเทศ มีพริก มีมะนาว
มะนาวมะเขือเปราะ อันนี้ต้องเขียนหน่วยเนาะบาทด้วยไหนนี่อันนี้คืออันนี้ใช่ไหม
โอ้
อ่าต้องหน่วย เขียนหน่วยก่อน
โอ้ย
มะละกอเท่าไหร่ครับกี่บาท
มะละกอยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทน้ำส้มตำถั่วฝักยาว
น้ำส้มตำสามสิบบาทครับถั่วฝักยาวห้าบาท
ห้าบาท
มะเขือเทศสิบบาท
มะเขือเทศสิบบาทพริก
พริกห้าบาท มะ
ครับมะนาว
มะนาวสิบบาท
มะเขือเปราะ
ห้าบาทครับ
รวมทั้งหมดเป็น
แปดสิบห้าบาท
อ่าสมมติว่าเมื่อกี้ส้มตำหนึ่งถาดเราคิดว่าเราเอาไปขายเราจะได้กี่จาน
สิบจานครับ
สิบจานนะครับถ้าขายคำถามถามว่าถ้าขายส้มตำจานละสามสิบบาทเราจะได้กำไรกี่บาทนะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์ ได้ยังไงครับได้แบบนี้นะครับก็คือ สามสิบนี่คืออะไร
สามสิบ
คือ
ถ้าเราขาย
ห้าสิบบาท
อ๋อราคาจานต่อจานจานละใช่ไหมครับจำนวนสิบคือ
สิบ
ส้มตำที่ทำได้
สิบจานนะครับ วงเล็บนี่คืออะไรครับเนี่ย
ให้ต้องทำในโรง
ต้นทุนนะครับลบด้วยเฮ้ยต้นทุนเหรอกำไรไอ้ที่ขายได้มั้ง อันนี้คือที่ขายได้ใช่ไหมครับ ลบด้วยต้นทุนทั้งหมดก็คือแปดสิบห้าบาทเท่ากับเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าได้กำไรทั้งหมดสองร้อยสิบห้าบาท แสดงวิธีทำให้ครูดูหน่อยครับ
อืมมันบอกเก่ง
อ่ะแสดงวิธีทำหน่อยอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วได้คำตอบแล้วแต่ยังไม่มีวิธีทำ โอ้ยเขียนหนังสือง่ายๆหน่อยอีล่าเฮ้ย
วิธีทำวิธีทำเขียน
เขียนตัวใหญ่ วิธีทำ
เปิดหน้าดีกว่าไหม
สามร้อยเออสามสิบคูณ เท่ากับสามร้อย ยังไงต่อ ต้องขีดเส้นไหม ขีดเส้นก่อนขีดเส้นก่อนโอ้ย ใช่ อันนี้เป็นคนปราณีตมากอ๋อ
เดินในเสียง
สามร้อยคืออะไรเนี่ย
สามร้อยโดนผ่า
อ่า สามร้อยคือถ้าเราขายได้จะได้สามร้อยบาท เห็นไหมลบด้วย แปดสิบห้า
ขีดเส้นไหมขีดเส้น
ขีดเส้นขีดเส้นเอาปากกาเอาน้อยๆ
ไม่ขี้ขีด ขีดเส้นเดียวเส้นเดียว
แมว
อ่า ได้อะไรเอ่ย
เก้า
ดับเบิลเส้น
ดับเบิลเส้นคืออะไร ขีดเส้นสองครั้ง เอ้า ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบคณิตศาสตร์ยังไม่จบ ตอบ
ขีดเส้นตรงนี้ด้วย ตอบเป็นเลขไทย
คนโจทย์คนโจทย์ใช่ไหมครับ ตอบว่าได้กำไร ได้กำไรทั้งหมด สองร้อยสิบห้า บาท นะครับอันนี้จบหรือยัง จบแล้วนะครับจบแล้ว นี่คือกิจกรรมชมรมคณิตศาสตร์เอ้ยกิจกรรมชมรมคณิตศาสตร์ถูกแล้วนะครับร่วมกับชมรมของกิน ของอาหารพื้นเมืองอาคณิตศาสตร์นะครับก็อยู่กับในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกๆคนนะครับใช่ไหม
ใช่
เราก็สามารถปรับยุกใช้นะครับถ้าเราจะคิดอะไรก็ตามเราสามารถบูรณาการได้หมดนะครับ ให้คิดมีการคิดอยู่ตลอดเวลา ทุกบอ
ถูก
อ่านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ช่อง KEN Wanna Grow นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ไปไหนกัน กลับบ้านแล้วเหรออาบาย ฮะ อ๋อ อย่าลืมคิดเป็นคณิตศาสตร์นะครับ เดินไปกี่ก้าวใช้พลังงานเท่าไหร่หนึ่งก้าวใช้พลังงานเท่าไหร่ <laughs> เอาคลิปเนี่ยเอา <laughs>